ปักธงชัยครับปักธงชัย ขนาดไม่เมายังทำได้อย่างนี้เลยนะครับ ดูกลุ่มพวกอบตบ้างนะครับ ชุดสีก็จะมีทีเด็ดนะครับ อันนี้ครูโรงเรียนดอนเมือง อันนี้คุณครูนะครับที่ผอ.โรงเรียนนะครับ ผ้าแดงนะผอ.โรงเรียนนะครับ โซบิโซ อย่างนี้นะครับ ฟัง เดี๋ยวเราจะไปออกแข่งวอลไลลี่ทั้งหมด8ฐาน พอ8ฐานเสร็จนะครับจะมีเวลาให้ท่าน2ชั่วโมง2ชั่วโมงอยู่ที่ทีมไหนจะรวมทีมกันได้เตรียมอุปกรณ์ซ้อมเต้น 8:30 นทานอาหารเย็น
6:30ครับ 6:30
6:30 18.30 ทานอาหารเย็นในห้องนี้ครับ ระหว่างนี้ก็รีแลกซ์กันไป